บลักคลัก ใหญ่โตมโหฬารครับ <laughs> อันนี้โอ้โหเท่าไข่ห่านอ่ะ โอ้โหดู เบ้อเร่อเลย แล้วก็นี่ ครับ ยังมีอีกนะครับ มีอีกมีอีกโอ้โห นี่อ่ะ ดูครับ <laughs> นี่สอง สุดยอดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยดู งดงามครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ทุกท่านครับผม มาครับวันนี้ผมวิถีพรานตีหรือว่าวิถีพรานพี่พรานน้องนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานามาเปลี่ยนบรรยากาศ การทำมาหาอยู่หากินกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเข้าป่ามาเพื่อ ที่จะมาดูเห็ดละโงกครับผมแล้วก็ มาแทบไม่ทัน ดูครับที่อยู่ด้านหลังของผมนี่ คือเห็ดละโงกนะครับที่เห็นขาวๆเกลื่อนๆนี่ เป็นเห็ดละโงกที่เพิ่งงอกมาประมาณ2 วันแล้วนะครับแล้วผมไม่ได้มาดู ก็เลยถูกพวก สัตว์ป่านะครับกินจนแหลกลานหมดเลยแต่ก็ยังพอมีเหลือให้เก็บให้เล็มดู ก็ยังเหลือนะครับมา เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูสักหนึ่งดอกก่อน ผมดูดอกนี้ก่อนเลย โอ้โห นี่ครับผม หนึ่งดอกนะครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นเห็ดละโงกเหลือง นี่ครับผม ดอกกำลังสวยเลยแต่ เห็ดที่บานชุดส่วนใหญ่นะครับก็จะถูก เม่นพวกหมูป่า กินจนแหลก แล้วก็เหลือให้ผมอยู่ประมาณ ไม่เท่าไหร่นะครับมาครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะสะสมได้สักกี่ดอก แต่ที่แน่ๆนะครับสวยงาม ดูเหลืองอลามเลย แล้วนี่ครับไข่เล็กๆผมก็เก็บมาได้ประมาณนี้แหละ ครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาเล็มดูว่าจะเก็บได้สักเท่าไหร่ ว่าจะเหลือให้เราสักเท่าไหร่ นี่ครับผม ก็ยังพอมีเหลือนะครับดู <laughs> แต่เหลือแบบไม่เต็มใจ โอ้อันนี้ลึก ครับ ก็น่าจะพอได้เป็นมือนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันต่อ นี่ครับผมดู บางส่วนที่ถูกกินสแลกเลยนะครับ นู่น ไอที่เป็นไข่ก็ยังมีนะครับดู นี่ ก็ถือว่าเหลือพอสมควรนะครับ ไข่ใหญ่เบลอเลย สวยงามครับ ยังพอได้เล็มนะครับ นี่ครับผมยังไม่หมดนะครับก็ยังมี ให้เก็บไปเรื่อยๆ นี่ถ้าผมมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับน่าจะได้ ดอกสวยๆนะครับ โอ้ย ดูครับ เนี่ยแล้วดูดอกนี่ โอ้โหดอกใหญ่ ดูครับว่าพอใช้ได้ไหม โอ้โห บลักคลัก ใหญ่โตมโหฬารครับ <laughs> แล้วก็ยังมีนะครับนู่นเห็นขาวๆขาวไปนู่น นี่ครับ รอยแหว่งๆนี่น่าจะเป็นเม่นนะครับ นี่ โอ้โหสวยงามเลยครับผม ยังเป็นไข่อยู่เลย ไข่ ไปครับ โอ้โห เดี๋ยวก็ได้จะเกือบพอมือแล้วนะครับดู ไปต่อ นี่ครับ นี่ ขาวๆอยู่กลางทุ่งเลย แต่นี่เม็ดยังเล็กนะครับเดี๋ยวไว้มันโผล่ก่อนแล้วค่อยมาเก็บ นี่ อันนี้ใช้งานได้ แล้วก็นี่ครับ สวย อันนี้น่าจะเอาได้แล้ว ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวก็ถูกเม่นกินนะครับ มาครับดูจุกนี้กัน จุกนี้นี่สุดยอดดูครับ โอ้โหขาวเลย นี่ครับ สวยงามครับผม นี่ครับอันนี้โอ้โหเท่าไข่ห่านอ่ะ โอ้โหดู เบ้อเร่อเลย แล้วก็นี่ นี่ครับ แล้วยังมีอีกนะครับ มีอีกมีอีกโอ้โห นี่อ่ะ ดูครับ <laughs> นี่สอง สุดยอดเลย แล้วก็นี่ ยังมีเล็กๆอยู่นะครับแต่ เดี๋ยวเราจะไว้ก่อนเราจะเลือกหาแต่ใหญ่ๆ นี่อีก ก็น่าจะได้แค่จุกนี้ก็น่าจะพอกินนะครับ โดนดอกใหญ่ดอกนี้อย่างเดียวนะครับ พอเกือบพอกินเดี๋ยวเอาไข่ใส่ก่อน เสียดายนะครับเมื่อวานผมไม่ได้มาดู ถ้ามาดูน่าจะได้ดอกกำลังตุมๆสวยๆเยอะ นี่โอ้โห จุกนี้จุกเดียวพอกินเลยนะครับ ก็จะไม่หาเยอะเอาแค่ พอกิน โอ้โห นี่ครับผม ไข่อย่างเดียวนะครับ ดู <laughs> นี่ไข่อย่างเดียว แต่ขนาดนี้ครับ ไข่อย่างเดียวแล้วไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สุดยอดครับผม แค่ดอกนี้อย่างเดียวนะครับ <laughs> เฮ้ย อลังการ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีก เพื่อจะได้สักสองสามดอก สวยๆเลยครับ ดู โหย ส้มแปรด สุดยอดครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยดู งดงามครับ นี่ครับผม ครับ โอ้ย แค่นี้ก็พอกิน โอ้ย หัก <laughs> หักเลย แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ ดู ไข่ขาวๆ เป็นเห็ดระโงกเหลืองนะครับ ชุดนี้ สวยงามครับผม
นี่ครับผม เจอกระจุกเดียวพอเลยนะครับ <laughs> พอกินเลย จุกเดียวรู้เรื่อง ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ